สวัสดีครับพระเอก
สวัสดี ไปเอาหมูมา เดี๋ยวพาไปเบิ่งหมู
โอ้ประจักษ์ความเสียว ดีครับสักลวด
อยู่ดีๆก็มีโศก
ไปรับสมาชิกใหม่มาเร็วแท้ ยังบ่เห็นคอกอยู่ไหม โอ้นางเอกไปรับสมาชิกใหม่มาครับ พาพี่น้องไปเบิ่งสมาชิกใหม่
รถกับลูกมาเบิ่งลูกหมูติด ลูกหมูติดถุง
ลูกหมูติดถุงบ่ลูก
แม่มันเป็นยอดขาย5,000เลย
โอ้ เขาขายแม่มันขายลูกมันก็เลยต้องเอามาอันวะปกติจะฝากก็จะเอาไปก่อนครับ
ขายไปแล้ว
ลงมาลูกลงมาลงมาโอ้สมาชิกใหม่เขาครับ
เอ้า
เอามันไปนะ
ใส่กระสอบเป็นสิบ่
เออ ยันมันตายไหม
ฮะอันนี้
ลูกหมูได้เห็นหน้าลูกหมูเราได้
ว้าย ถุงละ2ตัวป่ะเนี่ย
จ้า
โอ้ มันแม่นว่ามันสิได้เลี้ยงอยู่บ่เนี่ย ที่ตอนเรามีขวาก มันสิได้ไปเลี้ยงอยู่วังวะนะรถ วังสะพุงอ่ะ
มันก็ตายแล้วมันก็
โอ้ยไหวได้บ่เนี่ย
โอ้เอาอันนั้นเฮ็ดของมัน
เอาหอมกัน
เอาคอกอยู่กำแพงก่อนบ่เฮาเอาคอกอยู่นี่ก่อนบ่มันสิเหม็นละ
เอาหอมนี่กัน
โอ้ งานเขาแล้วแต่งานด่วนแล้วบัดนี้เฮ็ดคอกหมูแล้วบัดนี้
ไม่ยากไม่ยาก
นี่เด้เอาของนี่เด้ตีไหมนะมื้อนี้
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเฮ็ดคอกก่อน
เดี๋ยวให้ข้อ
น้อง
เอ้ย
หยุดงานตรงนั้นกันน้อง
เอาอันนี้ออมได้ปะ
สั่งโหลดสั่งหยุดงานแล้วครับ สั่งโหลดสั่งทีมงานหยุดงานแล้วงานด่วนละ
น้องอ่ะ
เขาเจ้าขายเบิดแล้วก็เลยได้เอามา แม่มันเขาเจ้าขาย5,000น้องปิ่นก็เลยได้เอามาเนาะ
เสียมเขาอยู่ใส่
เหรียญมันหลายอยู่
ฟ้าวเฮ็ดเด้อยันมันตาย เอาคือมอมแมมแถลูก หือ มาเฮ็ดบ้านมาติดฝ้าบ่
มาติดฝ้า ดัน
ได้เฮ็ดคอก ได้เฮ็ดคอกหมูมื้อนี้ งานเขาสร้าง จ้าจะได้มาก็ออกแลนละฮัลโหล
ตัวข้าวเท่ากันอยู่นี่
เอาเสื้อขาวซะก่อนเนาะ
กำลังจะไปเฮ็ด มีไก่คนยังบ่เหม็น
โอ้ยแม่นออกและบ่อยนี่ หยุดเลยแครอทคิตตี้
หมูได้หันหมูได้หันลูก
โอ้ยมันไม่ใช่จมูก
ว้า
มันมีจมูกออกมา
มาลูก โอ้โห
กันยังว่านั่นล่ะ
นี่เอ้ย
นี่หมูเฮา เอาออกจากกระสอบแล้ว
แกงปอ
งานด่วน
คิตตี้คิตตี้ เฮาหมูให้ยังหมูได้หั่น
หมูมึง
เอามาเลี้ยงเป็นหมูได้นี่
นี่ยังเป็นหมูได้น่ะแล้วมาเอา
เมื่อย
แม่แต่ว่ามันบ่มีน้ำนม
เอาน้องมามันกิน
น้องบ่มีน้ำเอ้ยน้ำลายน้ำลาย
อันนี้เอาน้ำมาให้มันกินนะอันมันฟองมันออกปาก มันเมื่อย
น้ำลายเนาะ
คิตตี้ อันนี้เอาน้ำมาหดมันนะ
เดี๋ยว เปิดขึ้น
มันเมื่อย เมื่อยมานำทาง เอ้ยเอ้ยตั้งซื้อแล้วบ่ลูก
ชื่อปุกกี้โดเรมอนอาเซียน
เพื่อนกันเลี้ยง ใส่คอกบ่หรือเลี้ยงปล่อย
ปู
โอ้ ตัวใดปุกกี้ตัวใดโดเรมอนมีคนอาเซียนบานี่
มีฮอตอาเซียน มีฮอตอาเซียนบัดนี้
เลมอนอันนี้
บ้า
อันนั้นเลมอนอันนั้น
โอเคเดี๋ยวค่อยตั้งซื้อมันเด้อ
ปุกกี้อันนั้นบ็อก
น้ำหอน
ไปเลยคิตตี้
ซี่อันนั้น
คิตตี้
โคกแบ็คเกอร์
อาบหวดให้มัน
บ้า
อันนั้นน้องโคกแบ็คเกอร์
เดี๋ยวน้ำมันหอนอยู่
ว่าโอเค เดี๋ยวค่อยตั้งซื้อมันเด้อ
โอ้ งานเขาครับ งานเขาแล้วเพราะว่า ตอนแรกว่าสิฝากเพิ่นไว้ครับ หมู ว่าสิฝากเพิ่นไว้แต่ว่าเจ้าของมันขายแม่มันแล้วทีนี้มันก็เลยเหลือแต่ หมูที่น้องปิ้นไปจองไว้ก็เลยงานเขาสั่งโหลดมาเนี่ยหยุดงานฝ่ามางานด่วนนะครับเนี่ย ตัดไม้ไผ่นะครับ ตัดไม้ไผ่เฮ็ดคอกโอ้มื้อนี้ต้อง ขอบคุณนรดครับ ซอยคู่แนวซอยเฮ็ดคอกหมูพร้อมบาดนี้เฮ็ดเฮือนบ่พอเฮ็ดคอกหมูพร้อม นี่บ่ตัวนี้บ่นรด
แม่นแม่น
เอามาเอาไม้ไผ่ครับเอาไม้ไผ่มาเฮ็ดคอกนี่ ตัดไม้ไผ่เฮ็ดคอก
อย่างงามเลยนี่ เลยนี่
โดดปลาเพื่อน เฮ็ดคอกหมูเฮ็ดบ้านซอยบ่พอเฮ็ดบ้านให้หมูซอยอีกบาดนี่ อ่ะ ตั้งกล้องตากล้อง โอ้มีอาบเนาะ
โอ้ห่วยแห้งเนาะ น้ำแห้งเนาะ
ตาอยู่บ่ ตาบ่อยู่ตัวนี้
แม่นบ่
นี่เด้ ผ้าให้เล็กแปะเนาะส่งบ่เขา มาลักไม้ไผ่ครับ ไม้ไผ่พี่น้องนี่ละ ห้องหาเพิ่นอยู่ห้องหันเพิ่นจักไปทางไหน
ต้องนอนอยู่พี่ป่ะ
บ่ครับนอนในบ้าน
อ๋อ กินกันเลย
เด้อบังเด้อ
ยัง ถึงตายเพิ่นนะ ครับถึงตายเพิ่นนะ
มาลงละลงละ
หลง
อ่ะ
คิดเลยบ่ เย้ ไว้นี่กันละ เย้
โอ้ ไม้ไผ่ไปเฮ็ดคอกเฉพาะกิจกันครับ คอกเร่งด่วนเท่ากัน แต่จังสีเฮ็ดคอกถาวรเนี่ยเพิ่นเอาไปไว้ท้ายสวนครับเอาไว้ใกล้คนบ่ได้ครับ เหม็นขี้หมูครับพี่น้อง ตัดไม้ไผ่ นี่สร้างโหลดทีมงานฝ่ามา เฮ็ดงานด่วนก่อนครับ นางเอกเขาไปเอา หมูเขาเจ้าขายแม่มันแล้วว่าสั่นก็เลยต้องได้เอามาครับ เพราะว่าได้จองเพิ่นไว้แล้ว จ่ายเงินไว้เรียบร้อย โอ้ยาวแล้วลำเลย โอ้ คัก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  โอ้ โอ้ฮอดขนาดครับพี่น้องครับ
สุดยอดเลยนะ
มาว่ากันหมด
สุดยอดเลย
สุดยอดสุดยอด เอาจากลำเขา
เอาอีกจัก สามลำ
สามลำปะ อ่ะสามลำครับ
อันนี้ก็ได้นี่ครับนี่
นี่ปะ
ลำยัง บ่ เอามาใกล้ๆ ไฟใหม่เนาะ
เป็นจูดบ่
ไฟใหม่แต่ว่าบ่ตาย
เป็นจูดวะน่ะ
มันเหมือนกับ ตึกร้างแต่ไม่สะอาด <laughs> อันนี้ไฟใหม่แต่ว่าบ่หมด <laughs>
โอ้
คาเครือ
แล้ว
ไป
ใส่หลายๆลำกัน แต่ละสามแล้ว
แต่ว่าได้ดอก
ฮะ
แต่ละสองอันละ
สองว่ะ อ่ะบังนะ
เสียบหำตากล้องซะละ
อ่ะเอา ได้แล้วไม้ไผ่
ไม่
ไปสต็อปไปมาเนี่ย โอ้ มองแข็งแรงก็มองตัวไหน เป็นโลกมันแล้ว วางตั้งแต่เกิดว่านมา ลากไปเลยก็ได้แล้วมาไกลๆนะ
เออ แล้วก็ ตัดต่ออีกก็ได้เสาอากาศ เออเครื่องตัวนี้
อ๋อ
เอาเลย
แม่นวล แม่นวลแล้วผมก็แม่นวลเหมือนกัน
นั่นแหละ
ไปละไม้ไผ่เขา โอ้ยหมูหน่อยเนี่ย เวลาไหมหมูหน่อย ไอ้คอกหมูเอาสายเกษตร อ้าวหัวมันขึ้น แล้วน้อง
หมุน
อ่ะ
ตรงยาวๆเนี่ยครับตัด สองท่อน
โอ้สิบ่ได้เป็นคอกหมูถาวรหมดแล้วบัดนี้
ถาวรเลยแหละ
ที่เป็นมาตรฐานหาบ่ได้เลยโลดโลโลบ่
นั่นปะ
โลเคชั่นบ่ได้
ไปสั่นว่าใดเต้
มันเหม็นขี้หมู
มันต้องอยู่ใต้พูดเนาะ
แม่น
นะแบบนี้ น้องเอาเชือกนี่แน่ เชือกสีฟ้า สัตว์เข้ามาเลยก็ได้ ว่านี่เพิ่นสัตว์เข้ามาเลยก็ได้ เออ หาไม้ขัดเด้อ เออตัดเอาปลายตัวนี้ก็ได้ โอเค น้อง เอานั่น ไอโล่เส้น
เอ๊ะ
ที่สายไฟสีส้มนี่ก็ได้ นั่น
ไม่ย่านเขา
นั่นหรอ
อ่ะแล้วแล้วครับแล้วแล้วบัดนี้ ไปเอากลับสวน โอ้เฮ็ดงานนอกหล่มกับงานในหล่มต่างกันเลยนะ
<laughs>
เสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับตัดไม้ไผ่แล้ว กลับสวนเท่าบัดนี้ ไป
เราแล้ว
โอ้มาหอดแล้วครับมาหอดแล้ว
ไปเปิดเลยเนาะ
ครับ ออกกลับยังบ่ เป็นระเบียบเรียบร้อยตอนนี้เฮ็ดคอกชั่วคราวครับแต่ว่าคือตัดไม้มาหลาย จึงว่าได้ถาวรมาเนาะบัดนี้ หอดเรียบร้อยครับ
อุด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  Good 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 ปุ๊ดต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 ุ๊ด
น้ำแล้วคอน มานำก็ได้ คอนอยู่ทางเตียง
ไม่แพง
เดี๋ยวคายก่อน เออพอ ขึ้นเข้าไป พอ
ออกหมูเฉพาะกิจเนาะ
สัวข้าวอยู่บ่นี่
เอาว่า
นะ
สัวข้าว เฮ็ดสัวข้าวก่อนเนาะ
ช่วงข้าวจนใหญ่หมดแล้ว มีเวลาเฮ็ดของให้ จนใหญ่เป็นเบ้าแล้วสิ
ใส่ตัวบอล
เฮ็ดคอกหมูเอา
มันออกลูก
อุ้ย อุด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  อุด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  นอน
คือกระดิ่งมาแขนข้อให้มัน
ตั้งซื้ออย่างละ
ไม่ขาย
หวังเฉามาหั่นจางหลงเจ้าหูครบก็หั่น
ฮะ
หวังเฉามาหั่นจางหลงเจ้าหู ครบเลย
ตั้งซื้อยากแล้วแม่เว้านะบ่เป็น
เอา บ่เคยเบิ่งเปาบุญจิ้นป่ะ หวังเฉาหวังเฉา ใช่แล้วหวังเฉาอ่ะ หวังเฉามันสีดำเลยเนาะหนังจีนนะแม่นวะ
เออ
หวังเฉามาหั่นสีดำนี่หวังเฉาก็มาหั่นตัวนี้ อันนั้นจางหลงเจ้าหูเอ้ยแม่นละนี่ละนี่ละเอาซื้อนี่ละ หวังเฉาหวังเฉามาหั่นมาหั่นจางหลง
เอาคือขี้กันคักแท้
จางหลงจางหลงเจ้าหูเจ้าหู
ลายงามขนาดเลย
ซื้อวิทยจอมยุทธนี่อยู่ในสวนนี่ คัน
นอนหลับแล้ว
ว่า กับพุ่งพุ่งหินนะ
นอนใกล้กันรับแล้ว ตัวนี้อยู่ทางใต้
คอกเขาสีแล้วแล้วนี่ครับ คอกเขา บายช่างโลดพาเพลิน
เฮ็ดเป็นเบิดเนาะ ถึงฟ้าถึงอย่าง เฮ็ดเอาข้าคอกหมู
หมูมากนรดเลยถิ่มงานฝ่าเลยครับเป็นคอกแล้วกัน ย่านหมูตาย
ในเจ้าของเพิ่นนั่นหนีไปเที่ยวก็สิได้หาห้ำหาหยัง
อาจจะเป็นผู้เกลือว่า
ผู้เกลือ
มาอยู่กันนรดมาหมูแล้วเนอะ
ไม่เป็นไร เอาวันนี้ข้างหลัง
ตอนนี้เขาก็มั่งไอ้
แต่เป็นแหล่ง
อหย่างก่อนนี้
แหล่งนะ
พาเลทบ่
เอาเลยเอาเลย
มั่งพาเลทเพื่อที่จะเอาไม้เนาะไม้มันอึด
คอกหมู
เอาไม้คอกหมู แดดแห้ง
คอกหมูงานด่วนนะครับคอกหมูเฉพาะกิจ
พับเข้ารถแล้วจ้ะ
อันนี้เฮ็ดความสำเร็จ
ตะปู น้อยนี่เนาะพับเอารถเนาะ
ออกกันเร็ว
พับเอาหน่อยละจังเร็ว
ครับว่ะ
แล้วแต่
ได้หมด
เอาว่ากูจะงามอยากได้งาม
ได้งานเดี๋ยวว่าโอ้
อืม
เอาออกแล้วเพื่อได้ใส่ไหม
สร้าง
เออแมนแมน
ถ่ายรูปเห็น
เอารถ
โอ้เห็นแต่ตะปูสองอยู่ดิ
อืม
อันนี้ มันกินเบิด
กินหยัง
หัวอาหารหมามันก็กิน
เอาแล้วเรื่องหัวอาหารปลาเนี่ยไปตั้งมัน
หัวอาหารป่าแล้วนี่กินอยู่นี่
ว่า
กล้วย มากกิน กล้วยอะ
อันนี้ถอนตะปู
กล้วย ตัด กินใส่นี่โอ้ยแห้ง
ปักใส่แล้ว
งามครับ ไอ้หน่อไม้น่ะ เขาซ่อม
เปลือกทำไม
หน่อไม้เห็นบ่ เขาซ่อมหน่อไม้ตัดขวัญน่ะมันบ่อยู่กกๆมันบ่
แตงโมนะหมูน่ะนั่นกินเด้
ใส่นี่โอ้ย
ไม่ได้กินออกเลยพักน้ำมัน
เงียบงับเงียบงับ
พักนะหมูน่ะ
พักเดียว ลบออก
อยู่ กันฝ่ายเพราะว่ามันคือ
คืออาบแดดค่ะแค่นี้
สัตว์ป่านะ
กินมาทุกอย่าง
ฮะ
อยู่กับป่ากับ
คืออาบแดดค่ะแท้
อบผิวไปเล่นเอ็มวี
<laughs>
เพราะว่าเอ็มวีเพลงนี้ เจ้าอายไพบอที่เป็นแฟนอายนี่พระเอกมันผู้หายแห้งจ้ะ
โอ้ เพลงของไผก่อน
เพลงของอาจารย์ผู้ศรีวิไลครับ
โอ้
ปลายปากกาอาจารย์ผู้ศรีวิไลแหละอาจารย์ผู้เพิ่นร้องเอง
อืม
เพลงนี้ พระเอกต้องขี้ให้ต้องอาบแบบซะกัน
ว่า <laughs>
จริงๆแล้วก็ เฮ็ดเวียกเนาะ มันต่อเนื่องมันพัวพันเฮ็ดเวียกแต่มื้อเช้านี่ครับตั้งแต่ตื่นขึ้นใส่ชุดนี่ก็เลยผ่านเปลี่ยนก็เลยเอาจังซี่เลย ดำแหลก็ยาวดอกเฮาลูกเสาไอ้เสาหน้าอยู่น่ะ
คือกันนั่นละตื่นขึ้นมาสุดนั้น
บ่มี บ่มีเพลงไอ้
จนว่าค่ำหมดละเวียกหลายเนาะ
อันนี้เขาแอบเรื่องบ่ได้บ่ ที่
ไหน
เห็นแล้วบ่ต้องมา แก้ทางเลย
อันสามอันมันเด้
ฮะ
สามอันมันเด้
เขาที่แอบไล่ไหน
ไปตั้งให้ล่ะใช่ไหม
นี่ละ แอบเลยเหรอ
นี่เขาสิบ่ได้ใส่อยู่
มัน ที่โพดอันนี้
ฮะ บอกแล้วมันมากยากขั้นมาก
แต่ว่าก็ได้คือกัน
บ่ โอ้
มันก็ใส่แล้วล่ะเป็นประตูกันตอนนี้
ได้คือกัน
เนี่ยตอกเพื่อใส่รถ
แต่คันเฮามาเฮาสิได้ตัวนี้ใส่นำ
บ่
ว่า ได้มา
ได้มากเลย
<laughs>
<laughs> โอ้
เอาเหยียบตะปูแล้ว
โอ้แต่ตะปูบ่เข่าตัวนี่
ตะปูพุ่นน่ะ พวกเขานะ
<laughs>
วิชาดีอยู่ซะ
แสดงว่านาดีเยอะเลย
<laughs>
สร้างดาวตัวนี้
เออ
ดาวเทียมเนี่ย
ดาวเทียมนาดีเยอะ
นี่ดาวเทียมกันนะ
เออ
ดาวเทียมก๊อป
ป่านี่ ตัวนี้ มัน
ตอนนี้คอกของเฮากะ เซ็ตเป็นรูปเป็นร่างโอ้บักงามเลยมื้อนี้ ต้องขอบคุณช่างโลดครับกับทีมงานมื้อนี้
ช่างนง
ช่างนง
ช่างโลดนะก็มา
ครับช่างโลดกับหัวตะมากับเอานิพนธ์ครับไปธุระมาเมื่อกี้นี่ กลับมาเสร็จแล้ว ปาดฝุ่นหมูน้อยเฮากะ กำลังสิมีคอกอยู่แล้วหมูน้อยบานนี่
อันนี้เฮ็ดอันไหนขอ
ก็ขอบคุณนรดหลายๆครับขอบคุณนรดหลายๆที่ ทีมงานมาเฮ็ดงานด่วนให้ งานฟ้ากับทีมมาอยู่พูนครับ
ด่วนฟ้าผ่าเลย
ด่วนฟ้าผ่าเพราะว่าเอาหมูมาแล้ว ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ ช่างโลดครับวิโรจน์พาเพื่อนนี่เด้อพี่น้องเอ้ยผู้เป็นที่ปรึกษาผู้มาเฮ็ดมาซอยบาวนิพนธ์อยู่นี่ตลอด
อันนี้อันนึงนะ อันนี้อันนึง อันนี้อันนึง
กะคลิปนี้ มาต้อนรับสมาชิกใหม่เนาะนางเอกเนาะ ต้อนรับสมาชิกใหม่ของเรา
อึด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 
หวังเฉามาหั่นจางลงเจ้าหูครับนี่
อืม
ฮะ
ตั้งซื้อดีๆแน่
หือว่าสั่น เอากระวังเฉาก็มาหั่นจางลงเจ้าหูเนาะ มามากกว่าซื้อนี่ ยังแต่องค์คลักจันทร์ เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็มาเบิง
สวัสด
สมาชิกีใหม่เฮาเสร็จแล้วสมาชิกใหม่เฮามาแล้ว นี่หมูหน่อย
ตอนปล่อยออกจังอันนั่นอีก
ตอนปล่อยออกยังไล่พี่น้องด้วยกันปล่อยออกเนาะ
แมน แมนแมน
อ่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากเป็นกำลังใจให้ช่างวิโรจน์พาเพลินด้วยเด้อพี่น้องเด้อนี่
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับสวัสดีครับสวัสดีครับลาไปด้วยบรรยากาศการปล่อยหมูเขาเล่าครับ อ่ะ เอาวันนี้โอ้ยเขาเงื่อนไหมเขาเงื่อนไหม
เขาเห็นไหมเด้อ
เขาเงื่อนไหมเด้อ
เงือ
ยังจะบอกกันดีไรจะบอกกันจะบอก
เดี๋ยวเขาวิดีโอ
เข้าบ้าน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 ใหม่แล้ว
เข้าบ้านเข้าบ้านเข้าบ้านนายเย้ดีใจ
เจ้าได้ป่ะ
ตลอดตลอดนี่ตกละ
โอ้ยโอ้ยดีใจ ได้แล้ว
ไปลูกไปฟงวินเฮ้ยโมเมน ไอ้หวังเฉามาหั่นจางหลงเจ้าหู
พ่อละตั้งชื่อมันเรียบร้อย พ่อละ
ตัวได้ป่ะ
ได้ละ
มา
ได้ละตั้งชื่อให้มัน
ห้องแท้ ฮะ อย่าห้องแม่หัวใจก็เต้นเร็วแท้ ใจเย็น เดี๋ยวออกไปลูก
เที่ยวมาเที่ยว
มันจะแลนออกได้ลูก ไป ไป
เนี่ยได้อยู่ขอกกวางแล้ว
สั้นละไอ้นี่
นี่อยู่ข้างกล่องเนี่ย
เหนียวแต่
ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ว้ายสิปล่อยลงเฮือนอยู่ไหม โอ้หอกแหกปากนะจำนายนะ
บ่ได้บ่ได้
แม่ อันนี้ปุกกี้ อันนั้นโดเรมอนเอามาเลยอันนั้น บล็อกเกอเลตบล็อกเกอเลตอันนั้นนะ แล้วอันนั้น
อย่าร้อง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 เงียบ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 
อันนั้นโดเรมอน
อ้าวได้บ้านใหม่แล้วพี่น้องสำเร็จแล้วคอกหมู
และแกส่วน อันนั้นปุกกี้หมอน
อ่ะ เสร็จแล้วครับเสร็จแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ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 